สวยสวยเก็บของด้วยเก็บของด้วย เก็บของด้วยเก็บของด้วยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
วันจีดิดเมาส์
เออเออวันจีน่าจะมาต่อรอรอรอกลับมากลับมาผมไม่ได้สั่งไล่กลับมา เราตายไปเยอะมากที่สองกี่คน
ไอ้ที่พี่ วันกินจะแคปผมเมื่อกี้ผมกระโดดออกมาเลย
เขามาทางนี้เปล่าวะเขามาทางไหน
เหี้ยเกือบตาย
อยากรู้ถ้ามึงเล่นท่านี้มึงก็จบเปล่าวะ โอซีนานแล้วเซตทีวี เราโอซีกันนานแล้วเซตทีวีวัตตาฟัก
แซดบอย
สั่งโอซีแล้วเหรอ ผมผมได้ยินแต่ฟูดมา
เออกู
เขาโอซีกันนานแล้วไอ้เหี้ยมาถามเหี้ยอะไรตอนนี้
ผมได้ยินแต่ฟูด
พี่ฟิวไปดูดิเราทำอะไรกันอยู่
เหี้ยโคตรเสี่ยงเลย
เอ้ยน่าจะสู้กันอยู่
เขาเขาจับเขาไล่จับไอ้พวกนั้น
อ๋อเออเออปล่อยมัน
ไล่จับเอพีพี
เมื่อกี้มันไล่ต่อไม่ได้เมื่อกี้มันมีวันจินด้วยถ้าเราไล่ต่อตัววันจินชกแน่ รอเลยรอนี่แหละชิว
เชียร์เรากูปวดยี่เอาจาก
เขาอยู่กันตรงนี้ไล่ไล่
พวกขี้นี่อ่อนจังวะมึงมาตีทางนี้ทำไมวะมึงเล่นไม่เป็นนะเนี่ยทางเนี้ยรับโคตรง่ายเลยเฮีย what the fuck อ่ะพี่ป๊อกหลับเหรอ
มานะวันกินเข้ามาโชว์สปาแล้ว
โอเคโอเค รอรอ
ไอ้เหี้ยมันจะ
ถอยกลับเล่นข้างในดีกว่าลองเล่นข้างในกันบ้างไป
ทีนี้กูหนีทัน ไปรีบมามาเลยนะ
ขอดินเมาหน้าประ
เขาเดินเขาเดินมาแล้ว
เข้าเข้ามาข้างในเข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน
เข้าครับเดินแทงเข้าแฟงแข้งประจำตำแหน่ง
กลับกลับมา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 
ตอนนี้เลยเท่าไหร่นะ
ซุงกลับมาซุงกลับมาซุงกลับมา
ยี่แปดล่าสุดเดี๋ยวไปเช็คให้อีกทีนึง
ยี่สิบแปดเหรอ
ใช่ครับใช่
ตอนนี้นี่เลยสามสิบสามสิบ
สามสิบแล้ว
โอเคโอเคสามสิบแล้ว
ซุงอย่าตายนะ
แบบนี้ผมเล่นหน้านะ
มันเล่นได้หน้าเดียว ตอนนี้หน้าเดียวมีหน้าเดียว
ที่หลักมันที่หลักมันที่หลักมัน
หน้าเดียวครับ แต่ว่าดูประตูหลังด้วยนะครับ คุณต้องคอยเช็คประตูหลัง ผมฝากตรงนี้คุณด้วยนะครับ
มีบอมเคอร์เรนเบดมีบอมเคอร์เรนเบดเห็นแล้วเห็นแล้ว
ระวังระวังระวังเขาบอมขึ้นมา
ประตูรอบทิศเลยครับ ที่มันสามารถเข้ามาหาเราได้
ผมมีผม
อ่าตัวลูกกี้เขาเล่นอ่า
เฟนเกตนอนอีเฟนเกตนอนอีเฟนเกตนอนอีนะ
ไอซิเคิลแปดจุดสามนะเอ้ยไม่ใช่ดิไอ้กาเซียนฟอร์ครับ
เฟนเกตมา
ผมดูตี้บอมนะ
โอเคโอเคเขากินยาโอเคเซคันด์รอเซคันด์รอเซคันด์รอเซคันด์เซคันด์สองอีเซคันด์สองอีนะห้าสี่สามสองหนึ่งเซคันด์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  อุ้ยเฮียโดนตัดความหน้ายู่รอก่อนรอก่อน รอรอ
ประตูเจ็ดแปด
หายังหาบอมไม่เจอนะ
เขายังไม่ โอ ซี กันนะ
เจ็ดสิบแล้วหกหกห้า
เฟนเกตเฟนเกตนอนอีทเฟนเกตนอนอีทห้าสี่สามสองหนึ่งเฟนเกตนอนอีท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 โอเคโอเคไม่ตายว่ะเฮียหัวแข็ง เซคันด์เซคันด์เซคันด์นอนอีเซคันด์นอนอีอีกทีเซคันด์นอนอีกทีในห้าสี่สามสองหนึ่งโดนผลักโดนผลักโดนผลัก
มันน่าจะเล่นเป็นเกตเดียวนะระวังด้วย
สี่หก
บอมบอมน่าจะอยู่กับเมนอ่ะเห็นบอมไหมผมเห็นบอมไหมบอมมันอยู่ข้างหลังมันมันน่าจะเล่นเมน
รอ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 เล่นขับใหญ่รอเล่น
โอเคโอเคพี่เข้าใจละ
บอมชื่ออะไรครับ
โอเคเฟิร์นเกตนออีเฟิร์นเกตนออีได้ได้แคปหนึ่งได้แคปหนึ่งเฟิร์นเกตนออีในห้ารอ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 
วิ่งเข้ามันกำลังจะวิ่งเข้า
ยี่ยังนับไม่จบเลยคือพึ่งห้ายี่เดเมชั่นแม่งลงไม่ตัดเฟิร์นเกตนออีเฟิร์นเกตนออีในห้าสี่สามสองหนึ่งเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สลงมาลงน้ำเม็ดมาลงน้ำเม็ดมาลงน้ำเม็ดมา
บอมมันมองนะบอมมองนะบอมเข้านะบอมเข้า
ไหนวะนี่แหละตุ้มเข้าไปแล้วตุ้มเข้าไปแล้วตุ้มเข้าไปแล้วไปแล้ว
เซคันเซคันเกตสองเซคันนออีสองห้าสี่สามสองหนึ่งโอ้ย
แปดประตูแปดประตูแตกนะ
เกี่ยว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 
ขอไหนหน่อยขอไหนหน่อย
โอเครอรับเลยรอรับเลยชิวชิวโฮงเนี่ยโฮโฮโฮไฮชกไว้โฮไฮชกไว้รอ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 
รับหน้าครับดู
เฟิร์สเกตนออีเฟิร์สเกตนออีเฟิร์สเกตนออีห้าสี่สามสองหนึ่งรออีนอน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 อีโอเคเราโดนเจรอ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 เซคันด์รอเซคันด์เกตเซคันด์เกตรอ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 เซคันด์เกตนออีเซคันด์เกตนออีห้าสี่สามสองหนึ่งนอนอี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 ไว้มัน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 สวยมาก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 กินยาด้วยกินยาด้วย
ขึ้นมาได้ไงข้างบนมาเนี่ย
ว่าขึ้นมาว่าบนโชกขึ้นมาบนโชกขึ้นมาว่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 าบนโชกขึ้นมาแล้วเฟิร์นเกตรอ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 โหไว้โหไว้เฟิร์นเกตรออีเฟิร์นเกตรออีชาโร่เฟิร์นเกตรออีนอนอีนอนอีนอนอีรอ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 อีรอรอรอเฟิร์นเกตรออีรอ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 
เฮ้ย
นอนอีชาโร่เฟิร์นเกตรออีชาโร่ในห้าสี่
อย่าแตกอย่าแตกแฟงแทงดูก่อน
รอในเราในเราในเรารอรอเซคันด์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 รอ
กระทายในเรา
บอลเข้าบอลเข้า
เฟิร์นเกตเซคันด์รออีในห้า
ตัวผิดมันต้องสามหรือไม่ก็เลยเป็นช่วง
รอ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 
คิวที่คิวเสียงไป
เห็นบอมผมเห็นบอมแล้วเห็นบอมแล้ว
มันมีกระทายนะมีกระทายด้วยนะในเรา
แล้วแล้วเฟิร์นเกตรอเฟิร์นเกตรอรอรอเฟิร์นเกตทำนี้สุดยอดนิดนึงรอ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 งั้นแหละรองั้นแหละแล้วแล้วเตรียมเฟิร์นเกตเฟิร์นเกตรอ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 แล้วเฟิร์นเกตเฟิร์นเกตเราเฟิร์นเกตเราเฟิร์นเกตเราในห้าสี่สามสองหนึ่งเฟิร์นเกตเรา
บิ๊กบิ๊กบิ๊ก
ในเราสวยสวยสวยมากสวยมากแล้วเซคันด์เกตเลยรับรับรับไม่ได้รับไม่ได้ตรงนี้ได้แล้วส่วนเซาอีส่วนเซาอีในห้าสี่สามสองหนึ่งเซคันด์เซคันด์เซาอีเซคันด์เซาอีหนึ่งนี้เซคันด์เซาอีในเราในนี้เดี๋ยวนี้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 ลงน้ำเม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 ลโอเคโอเคเราโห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 ยิงตู้มายิงตู้มาอย่าถอยอย่าถอยอย่า
รับหน้าแตกได้ครับรับเติมรับหน้าแตกแล้วมาเติมครับ
อย่าถอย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 เราโหไว้โหไว้โหไว้เราเตรียมลุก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 ในเราเตรียมลุกในเราในห้าเตรียมลุกเฟิร์สเกตในเราในห้าสี่สามสองหนึ่งเรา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 ลงส่วนมาลง
อย่าถอยครับเดฟแทงอย่าถอยอย่าขัดขัด ดี พี เอส หลังมันครับเดฟแทง
ไม่มีดาเมจเลย what the fuck เซคันด์เกตในเราเซคันด์เกตในเราในห้าสี่สามสองหนึ่งเซคันด์เกตในเรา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 โอเคโอเคโอเคน่าจะไวแล้วแหละโอเคโอเคโอเคถอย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 ตาฟ้า
ตีเกียร์ได้นะตีเก้านาที
ออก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 มาออกมาออกมา
กูโดนอีกแล้วเหรอเนี่ย
เย็นแล้ว เกือบตาย
กล่องอีกเก้านาทีแล้วคุณฟิว
นัวกันอย่างนั้น
ครับครับ
งานวัด
เยอะ
ถอยเลยถอยเลยขอเลิกทางถอย
เยอะมาก
โอ้โห
น่าจะทันนะทันทัน
เนี่ยผมขัดอย่างมัน
ลีเกียลีเกียลีเกีย
มันนัวมันเยอะมันเยอะ
ตายตายลีเกียนะครับตายตายลีเกีย
เมื่อกี้ผม
กูขอไว้นะพี่ไม่ต้องเล่นกับมันแล้วนะคือเราไปเล่นกับ
แบบขัดหลัง
ที่
เออขัดหลัง
มันจัด
มิดฟินิกอะ
ใช่ใช่ถ้ามันเล่นเหยียบอย่างนี้